ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมมิสเตอร์เบคอนซิกแล้ว วันนี้เราจะมาเล่นแมป เฟกเกอร์หรือทิ้งไว้นั่นแหละ ผมไม่รู้ ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ช่างมัน แล้ววันนี้เราจะมาเล่นแบบนี้กัน โอ้ แมว โอ้ แมวพูดได้ แล้วผมมีท่าไหม แล้วผมไปฟาร์มมาแล้ว ผมมีท่าไหมทุกคนได้ดู ดูนะ ฮ่าฮ่า เฟี้ยวดิ ผมรู้ งั้นเดี๋ยวผมตัดไปตอนฉากที่เขาเริ่มกันเลยแล้วกัน ไปกันเลย Let's go. โอเค คนที่ได้เป็นก็คือคนเมื่อกี้ แต่ผมไม่รู้ คือผมเล่นมาแล้ว แต่ผม อันนี้เจอเครื่องปั่นไฟละ เกมนี้มันจะคุ้นกับเกมเกมหนึ่งใน Steam แต่ผมไม่สปอยดีกว่า ทุกคนน่าจะรู้ โอเค เราต้องทำให้ได้ เราทำให้ได้ โอเค ทำให้ได้ เราทำให้ได้ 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 นี่ อีกตอนนี้ดีกว่า โอเค เฮ้ย มาไงเนี่ย วิ่ง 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 เฮ้ย มาไงเนี่ย โอเค แล้วพี่ชาย พี่ชายทำได้ พี่ชาย ผมช่วยเป็นแรง โอเค พี่ชายทำได้ พี่ชายทำได้ ปึ้ม เสร็จ ไปกันต่อ โอเค โอเค คลิปที่แล้วผมดูยอดไลค์แมปเกรสตรงนั้นแล้ว มีคนดูเยอะมาก งั้นผมขอตัดไปอีกฉากเลยกัน Let's go ทุกคน ตัดไป โอเคทุกคน ผมเจอแล้วอีกคนหนึ่ง เดี๋ยวอ้อมหลังกัน เฮ้ย ไม่นะ เขาโดนแน่ๆ โถ เราทิ้งเขาไว้ก่อน ต้องทิ้งไว้ข้างหลังทุกคน เราช่วยไม่ได้ โอเค เฮ้ย ไปแล้ว วิ่งแล้ว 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 ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว หนี ต้องหนีก่อน จะไม่ได้ ตรงนี้เสร็จแล้ว โอเค โถ่เอ้ย ทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย เซ็ง ถ้าเราโดนอีกช็อตเดียวเราตาย โอ้ ไม่ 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 ต้องไม่ใช่ทางนี้ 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 ได้โปรด จุก จุก ไหน ทางไหน เออ มาไงเนี่ย เออ ไม่นะ โถ่เอ้ย ไม่เป็นคน งั้นผมตัดไปเกมตัดไปเลย สาม สอง หนึ่ง ตัดไปเกมตัด โอเค มาแล้วทุกคน รอบนี้ โอเค เราหาก่อน จำได้แถวนี้มี เคยมาอยู่ โคลา โอเค โคลาครับ เก็บมา โอเค ซ้าย เครื่องปั่นไฟอยู่ไหนเนี่ย สามเครื่อง โอเค เสียว เสียว โอเคทุกคน ทำได้ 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 โอเค โอเค เสร็จหนึ่ง โอเค โอเค สั้นๆ โอเค โอเค สั้นๆ โอเค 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 อันนี้ไม่ได้ ย้อน ไม่ได้แฮะ ไม่ได้ ตามนี้เหรอ ไม่สิ โอเค เข้าใจละ โอเค ประมาณนี้ได้แล้ว อุ้ย อุ้ย วิ่ง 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 วิ่งก่อน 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 วิ่ง ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว วิ่ง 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 หาแล้ว ไปยัง เดี๋ยวถึงแล้ว ไป ยา เดี๋ยวพันก่อน เก็บไว้ โอเค เหลือเครื่อง ซ่อมต่อ โอเค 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 เราเสียเลือดแค่ 20 เรายังรอด โอเค ซ่อมต่อ ซ่อมต่อ โอเคทุกคน เราซ่อม ซ่อม ซ่อม เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตรงนี้ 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 โอเค โอเค เราชนะแล้วทุกคน รอบนี้เราชนะ งั้นเรากดตัดไปยัง ไม่สิ เราจะเล่นเกมต่อ งั้นผมข้ามเกมต่อไปกัน เกมต่อไป เกมสี่ ตา โอเค มาแล้วทุกคน รอบนี้เราก็ยังไม่ได้เป็น โอเค เปิดมาแล้วก็เจอเลย ซ่อมก่อน เปิดมาแล้วก็เจอเลย โอเค เราต้องความหวังของหมู่บ้าน โอเค ความหวังของหมู่บ้าน อันทิตินี้ ลุย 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 จุบ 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 เออ ไม่ใช่ เอาเสร็จแล้ว สี่ห้าอัน เออ ไหนดูซิ แถวนี้มีไหม โอเค เสร็จแล้วสอง อ๋อ โอเค มันคือติดพิษ เข้าใจละ มาเจอแล้วคน มาเจอแล้ว มาเจอแล้ว เฮ้ย เจอไหม เฮ้ย ลูกฆาตกร ไม่นะหนู เยโร่อะไรสักอย่างตามมา งั้นเอาไปช่วยหากว่า เนี่ย มีผมก็ละเอามา โอเค แล้วเดี๋ยว โอ้ โอเค เจอแล้ว ไปถอย ถอย ถอย เราถอยกัน อุ้ย บ้านนี้ชั้นบน ถ้าเราขึ้นไปเราก็น่าจะเจอ นี่ไง เจอแล้ว บ้านจริงด้วย ไปเจอตรงอยู่ในบ้าน เฮ้ย ทำไมเราเพิ่งนึกได้เนี่ย เออ เออ โอเคทุกคน ผมทำได้ ผมทำได้ โอเค ทำได้ โอเค อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ไอ้เจ้าฆาตกรนั่นมันยังไม่สนใจเรา มันไม่สนใจคนอื่น โอเค เสร็จสี่แล้ว อุ้ย หลบ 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 เอ้ย ตื่น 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 ลุย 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 เอ้ย โดน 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 คอยด้วย ช่วยด้วย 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 ช่วยคอยด้วย ช่วยคอยด้วย ช่วยด้วย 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 ช่วยหน่อย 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 ช่วยหน่อยดิ ช่วยหน่อยดิ โอ้ ไม่นะ โอ้ ไม่ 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 ไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ใช่ที่นี่ จะมาตายที่นี่ไม่ได้ จะมาตายที่นี่ไม่ได้ เออ ไม่ ข้าทำไม่ได้ ข้าตาย งั้นเราก็มาเต้นกันทุกคน ระหว่างรอเกมถัดไป ผมขอเวลาตั้งท่าเต้นแบบ นี่ไง โอเค เราเต้นกัน ระหว่างเต้นเราก็เต้นรอไป เราก็ไปดูพวกเขากันดีกว่า โอเค เขา โอเค เหลือกี่คน โอ้ ไม่นะ เขาจะตายไม่ได้ โอ้ เย่ รอด เราตาย งั้นผมขอตัดไปแมปในด่านต่อไปแล้วกัน ตัดกันไปเลย โอเค ทุกคน เกมเริ่มแล้ว โอ้ เจอเครื่องปั่นไฟแล้ว ลุยเลย เราเจอแล้ว ทำอะไร คิดนอกกรอบ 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 โอเค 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 ทุกคน ลุย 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 ได้ต่อ ได้ต่อ โอเค เสร็จหนึ่ง เอ้ย จริงต้องมีเครื่องปั่นไฟ แต่นี่ไม่มี หาเครื่องปั่นไฟก่อนนะ เครื่องปั่นไฟ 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 มีห้าที่อยู่ หนึ่งอันอยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนเอ่ย ปั๊มแรก เอามา เอามา นี่ เจอแล้ว โอเค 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 ไม่รอด เอาไม่ได้ โอเค แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค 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 เสร็จกัน โอเค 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 สองอันละ มาใส่สองอันแล้วทุกคน โอเค ใส่สองอัน โอเค เพื่อนรอไปแล้ว เครื่องปั่นไฟอยู่ไหนเอ่ย เอา แล้วมันจะล่อเราไปทางนี้เนี่ย เฮ้ย อย่าล่อมันทางนี้ อย่าทางนี้ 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 ไปกันแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว เออ ต้องล่อไปตรงนี้ได้ หาก่อน หาเครื่องก่อน หาเครื่องที่สี่ก่อน เครื่องที่สี่เหรอ ไม่มีตรงนี้ น่าจะยาก โอเค เราไปหาเครื่องอื่น ตรงนี้ไม่มีอะ เฮ้ย รอด ชนะเฉย โอเค เกมนี้ภาษาใส แล้วก็เกมต่อไป โอเคทุกคน ผมเป็นฆาตกร โอเค จะออกล่าแล้ว ดูสิ เราต้องค่อยๆ ไปแบบสิงโตขย้ำเหยื่อ ไปเงียบๆ แล้วหนึ่งคน รอสุไว้ก่อน เอา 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 ไอ้นี่จะเอาเหรอ ไอ้นี่ ไอ้นี่เกะกะ เซียนขวัญคอ ไปไหน จะไปไหน จะไปไหน ไปไหน ไปไหน เบิกนี่แป๊บ โอเค เจอละ เฮ้ย ใครอยากกดสีม่วง อุ้ย อุ้ย โดนยิง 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 เซียนขวานคอเบียดนี่ นุ นี่นุ จุกเหรอ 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 ไม่ต้องจุก มันไม่เลย กูเจอ กูเจอ เออ โดนยิง เกะกะ ขวานคอ ไม่ โดน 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 ไปไหน ไหน ไหน โอ้โห โดนจะเป็นจริงเนี่ย โดนแทง โดน โดน จุก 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 ดูมันจุก เออ โอเค ผมแพ้ งั้นเราก็ งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วคน หอมปากหอมคอพอแล้ว งั้นอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ปุ่มด้านล่าง กดไลค์ กดแชร์ กดทุกอย่าง วันนี้เสียงแหบหน่อย ขออภัยด้วยนะทุกคน งั้นคลิปนี้จบไปเท่านี้แหละ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วย เป็นกำลังใจด้วย บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ทุกคน บ๊ายบาย คลิปนี้สนุกมาก บ๊ายบายทุกคน คลิปนี้โคตรสนุกเลย Goodbye Goodbye.